สวัสดีค่ะพบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินนามานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะเป็นคันที่หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ Civic เอฟ ซี นะคะ Honda Civic เอฟ ซี เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะตัว E เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า นะคะท่านใดที่มองหา Civic นะคะบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของรถคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับด้านหน้านะคะกระจังหน้าโลโก้นะคะจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะไฟคู่หน้านะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดไฟไม่เหลืองนะคะไฟเลี้ยวจะติดอยู่ตรงนี้แบบนี้นะคะส่วนยางนะคะเป็นยางมิชลินนะคะดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สีนะคะเป็นสีเทานะคะสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังของรถกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังของรถ Honda Civic คันนี้นะคะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังให้แบบนี้ทั้งสองจุดเลยนะคะสำหรับคันนี้สามารถเปิดฝาท้ายได้ด้วยรีโมทนะคะ สำหรับฝาท้ายนะคะเปิดได้ด้วยรีโมทแบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือยางอะไหล่นะคะทุกอย่างนะคะยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะรถสวยไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมด้านในของรถกันต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นกุญแจ smart keyless นะคะมีกุญแจให้ทั้งหมดสองดอกแบบนี้เลยนะคะสามารถเปิดประตูได้อย่างนี้เลยนะคะ กระจกนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างสามารถปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะคันนี้นะคะเป็นปุ่ม push start นะคะพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถรับสายวางสายปรับลดเสียงวิทยุได้ด้วยนะคะรองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะเป็นแอร์แบบออโต้เป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้นะคะคันนี้นะคะเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะส่วนเบาะหนังนะคะเบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะนั่งสบายมีแอร์แบ็กเบาะคู่หน้าให้ด้วยนะคะนี่นะคะมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วยนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะกว้างขวางมากๆเลยนะคะนั่งสบายมากๆเลยนะคะ สำหรับบริเวณห้องเครื่องคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะคะ ดูนะคะน็อตฝากระโปรงหน้าไม่เคยถูกถอดทำสีแต่อย่างใดนะคะ เม็ดอาร์ตทุกอย่างนะคะ ทุกจุดนะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ รับประกันรถสวยไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนจ้า สำหรับ Honda Civic เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ งวดละประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ยอดผ่อนนี้นะคะ รวมค่าประกันภัย ค่าโอน ค่าจัด ค่าดำเนินการให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกรถศูนย์บาทจบทุกอย่างเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจรถบ้านสมชายมินบุรี หรือว่าจะเป็น ไลน์แอดของรถบ้านสมชายนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แอดด้านหน้านะคะ เอส ซี ห้าห้าแปด นะคะจำง่ายๆเลยนะคะ หรือว่าเดี๋ยวจะทิ้งด้านล่างนี้ไว้ให้นะคะสำหรับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ